นี่ดึงขึ้น
โอ้
อืม
ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะวันนี้คุณพี่อยู่ที่ไหนคะอยู่ในป่าอเมซอน
อยู่ในป่าอเมซอนดูสิคะเข้ามามีแต่
พี่น้องจ๋า ไปคนนี้วันนี้คุณพี่จะพาไปดุดตรงไหนไปละไปเลยค่ะ
โอ้ย
พี่น้องจ๋าสวัสดีด้วยจ้ะเด้อ
พักเนี้ยค่ะ
พี่น้องเดี๋ยววันนี้จะตาม สวนผักไทยในเบลเยียมพี่น้องจ๋าเดี๋ยวค่อยจะพาพี่น้องตามไปดูว่าตรงไหนมันมีมะเขือ
ตามมาดูว่ามีมะเขือไหม
มีมะเขือให้เก็บหรือเปล่าพี่น้องจะดุด
คุณบิมเอาตะกร้ามา
โอ้ยอย่างนี้เลยไงนี่
นี่ค่ะ ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะสวยเนาะ
นี่ดูสวยๆเลย
นี่
นี่สวยๆเลยพี่น้องจ๋า
งามงามเลยคุณน้องคุณน้อง
อ่ะ บิม you go inside ไป
คุณเวมกำ
กำ
ได้ค่ะนา
พานางงามมาดูดอีกแล้วพี่น้องจ๋า
อ่ะคุณคุณเวมคุณเวมเก็บเหรอ
Ja, goed.
ยะ อีกซาเวลทะเลเออโอ้คือจังเอาอย่างมันน้อยเดียว
เอามาได้ได้ซ้ำนั่นแหละคุณพี่โอ้ยทำไมมัน
คุณเวมอ่า
ไม่รู้จะหาตรงไหนก่อนนะเนี่ยทุกคนขา
ใช่มันเพิ่งจะตัดไป
ไปเนี่ยไปทางในยางไปทางในโหลดยางไปหาทางในในคุณนะ นี่เดสวยๆพี่นะ
Deze?
เออจ้ะ
พี่น้องจ๋านี่เห็นบ่สวยๆเลยจ้ะ
โอ้ยน้อยนั่นแห้งบอกใหญ่
This is good.
ยะ
อย่ากูดกูด
ยะ it's okay
ไป ไปยางไปเลย
มาค่ะคุณเวม
นะพี่น้องจะเบิ่งทั้งหัวบ่ต้องมาแนมใกล้พี่นะวู้เต็มเลยนี่นะ เนี่ย
นี่คุณเวม
นี่จ้าพี่น้องจ๋า
เพราะว่าตัดออกมาเยอะมาก
ป๊าด เนี่ยเต็มไปหมดเลย มีไหมไปถอยหลังไปอีกผลมันหอยออนโตนเอ็นเต้นเต็มอยู่
ค่ะ นี่ค่ะคุณเวม
คุณน่ะ
นี่คุณเวมใหญ่มากเลยอันนี้ นี่
นี่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ย
นางนางร้องมือมันจะไฟนั่น
ต้องต้องนั่งดูนะคะเพราะงั้นมันก็หาไม่เจอ
เพราะว่าเออตอนนี้เขาเจ็บออกไปเพิ่งจะเจ็บออกไปนั่นไงคุณน้อง
อ่ะถอยไปอีกคุณพี่ เดี๋ยว
นั่นแหละ
นี่บ่อันนี้มันน้อยเอาเอา
เห็นไหมจ้ะ อันนี้โอเคค่ะ เพราะว่าจ้ะ
อันนี้บ่ นี่ดีๆนี่คุณคุณนาย
คุณเวมดา
นี่ไงเต็มหัวอยู่เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อน
ได้มันอยู่ข้างบนตอนนี้ค่ะคุณ
Is niet, niet te klein?
เนาะไป
นี่คุณเวม
ไปยางเข้าไปทางในในผลไป
นี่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 คุณเวม
พี่น้องจะเบิ่งมันสูงถ่วมหัวแนมหาคนบ่เห็นเลยจ้ะ
โอม
Ja,
ยะ
die zijn mooi.
ยะเฮียมวยดี ยะ
นี่นะสวยๆเลย โอ้นี่นี่นู่นใหญ่ๆ
Kijk.
โอ้ยนี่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 
ยะ
นี่หน่วยใหญ่ๆเลยนี่เห็นบ่หน่วยใหญ่ๆไหนโชว์สิสวยไหม
Wauw.
เนี่ยเห็นบ่สวยๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ลูกใหญ่มาก
ดีมากก็ของคุณเวม อมดันเอเขียวโคตรเฮปปี้เมอร์
มันหลายสิเก็บหมดมันสิบ่แก่หมดบ่เนาะ
นี่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งทั้งผีกับพ่อทั้งผีทั้งผี
โอ้
ทั้งใส่กับพ่อทั้งใส่
จะพักมันแห้งเด้อคนหนองมันสิห่วงปุ๊บเลย
มันสิมันสิมันสิหงวยเนาะ
ลองเอ็น
มันสิหงวย
เพราะว่ามันอยู่ในสิงสา
มันอยู่ในสิงช้าใช่ไหมครับมันจะหงวยพี่น้องนี่เบิ่งเพิ่นปลูกจังซี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าจะเบิ่งเห็นบ่จ้า
ปลูกใส่กระถาง
ปลูกใส่กระถางอุ้ยแต่มันก็เลิศเนาะ
ค่ะ
มันก็เลิศ
โอ้ยดกมากคุณน้องตอนตอนนี้คุณน้องมามันจะวายแล้วมันใกล้วายแล้ว
มา มันสิว่าอย่างมันสิงหาหนึ่ง นะ
คุณเวียมอยู่บนหัวคุณเวียมอ่ะ
นี่ไงนี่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 
อยู่ข้างหลังคุณเวียมอีก
นี่ นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยน่ะเนี่ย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 
Yeah.
น่ะอยู่ตรงมือสองนั่นน่ะก็ได้นะคะน่ะ
นี่ นี่บ่
จ้าได้เพราะว่ามันเป็นเป็นแฝดมันเป็นแฝด
อันนี้ นี่
มันมีเยอะนะแต่ต้องดูดีๆ
ดูดีๆเพราะมันหลายแห้งเนาะ Take that one she said yes Take เลย พ่อละแหละไป
ค่ะ นี่ นี่ราคามันเกิดเป็นมันเป็นดงแล้วเนาะมันเป็นดงแล้ว
นี่นะ มันเยอะมากเลยนะพูดหน่วยออนตัวเนี่ยเต้นทั้งหลังเต็มอยู่นะ
ค่ะ ฝุ่นเต็มเลยค่ะ
ยับไปอีกไปยับอีก
เอออย่า
ฮะ
This one?
นี่นี่นี่สวย ไอ้ตรง
โอ้ยมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากได้มะเขือ
นี่คุณคุณเวียมเฮีย
ป๊าดหมดไปหลายร้อยหลายพันโลละตัวนั้น
คุณเวียมเฮีย คุณเวียม
เนี่ยนั่งงามเก็บ
มันต้องนั่งใช่ตรงอย่างนี้
มันต้องนั่งแล้วถึงจะมองเห็น่
ใช
นี่เด้นี่นะ นี่หน่วยนี่กำลังสวยๆนี่
อย่า
นี่เห็นบ่ อ่ะ
ถอยหลังเดินถอยหลังนะคะ
ถอยหลัง
นี่
เปิดเดี๋ยวข่อยก็จะ ถอยหลังไป ตัดคนตัดก็ตัดไปได้จ้ะ นี่สวยๆเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่
มาบกบกนะคะอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยคุณบิมดีอกเอ็น ดีอกเหี้ยวมวย
พูดน่ะทั้งหลังเจ้าทั้ง
มันเห็นบ่เฮาเลี้ยวเลี้ยวไปเห็นเฮาดิ
โอ้ยทั้งหลังเจ้าในหัวเจ้าในแห่งแต่หลายพี่
จ้า
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวในหัวเจ้านี่
<laughs>
เต็มไปหมดเลยไม่เต็มมะเขือพี่น้อง
ค่ะ
นี่
มัน มันหลายอยู่คุณ
มันหลายเนาะ
จ้ามันหลายอยู่แต่ว่ามันแหงอ่ะ
เอ้า เก็บเลยวิมนี่ไงห้อยองตรงเองแต่งเนี่ยเก็บเลยสิ
เออนั่นนั่นลูกนั้นยิ่งใหญ่คุณน้อย
นี่นี่ลูกใหญ่ๆนี่น้อยใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่
Ooh, big one.
ยาได้บิ๊กมันดาโจ
อีกวันเลยเหรอครับมา โอ้ย ตกอ่ะ อ่ะพ่อแล้วแหละไป
ข้างนั้นกันมีแต่หน่วยใหญ่เนี่ย
โอ้นี่หน่วยใหญ่คุณพี่
ค่ะ
นั่นหน่วยใหญ่
นี่ก็ใหญ่มากเลยนี่
เนี่ยวิมเนี่ยคำ อุ้ยคุณพี่มันหน่วยใหญ่หลายๆเดี๋ยว
มันหน่วยใหญ่หลายอยู่เพราะว่ามันแบบมืออื่นมืออื่นถึงกำหนดมันเก็บ
แม่นบ่
จ้า
โอ้ตัดใบนี่มาตัดคำมาคัดที่อยู่ขา นี่พี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ่ามันหน่วยใหญ่ๆเลยนี่ วิมคำคัดโอ้ยอีนางงามก็ตัดอยู่ทั้งพูนพี่น้อง เอา
เอาเอามาใส่ข้างใน
โอ้ยเอา
Oh, nice.
หน่วยใหญ่บ่มานะ
อืม
พอแล้วล่ะมันได้หลายแล้วเอาพอพอ
ตัดลวดตัดลวด
พอแล้วล่ะค่ะไป
Look,
อ่ะ
we have enough.
สวยนะคุณเวม
อีนะพอแล้วพอแล้วคุณพี่ไป
มวยอะ พอแล้วบ่
พอแล้วไปมันหนัก
ดีสนกเอ็นคุณเวม
พูดนะ พี่น้องจ๋าไป
สวยนะ
ไปแล้วไปไปไปกูเอากูเอาออกจากป่าอเมซอน
<laughs> ออกปลาปลา
มาพี่ยางมา
ได้ได้กลมบอได้พี่น้องจ๋า
นี่ นี่
มึงเนี่ยเสียดายมันเอากัน
<laughs> แม่นบอ
พอมีกันไก่
ไม่มีกรรไกรใช่ไหมคะนี่พี่น้องได้ดูดมาเด้อผู้ใดอยากกิน
ได้ได้
มะขงมะเขือพี่น้องโอ้หน่วยใหญ่ๆเห็นบ่จ้ะ
มึงเนี่ยเนาะหน่วยงามงาม หน่วยงามเนาะ
อ่ะ
แล้วมันหวานเลยคุณน้องคุณน้องคือไปซิมัง
เดี๋ยว
โอ้ยนี่เห็นดูไหมเห็นไหมนี่
นี่นู่นนี่ อุ้ยดูสิโอ้ยยางผ่านมาได้จังใดเนาะ
ยิ่งสวยนี่ นี่เราดึง
มันบิดบิดบ่ได้เด้อนี่เอาโอ้ยสวยๆเลยพี่น้องจ๋าเห็นบ่
นี่ดึงเอา ดึงไปข้างหน้ามันถึงจะนี้นี่
ดึงขึ้นดึงขึ้น
นี่ดึงขึ้น
โอ้
อืม
ย
แซ่บคุณน้องก็บ้านนี่นะ
นั่งนั่งนั่งงงอยู่ในดงดงบะเขือนะจ๊ะ
อืม นี่คุณน้อง นี่มอง
นี่ นี่ เดี๋ยวขอจะซิมให้เบิ่งด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า
มันกรอบหวาน
พี่น้องเดี๋ยวขอจะซิมให้เบิ่งพี่น้อง
อืมกินด้วยกัน อืม
ไร้สารเนาะ กันเฮาตายให้ก็ตายก่อนมันบ่ อืม
อืม
เต็มเลย นี่ไปไป
งาม
ไปเถอะมันฝุ่นไป
แซ่บ
อืม